พลเอกประวิตรแกก็ดีอยู่นะแต่พูดถึงว่าแกอายุมากแล้วแต่ทีนี้แกก็ต้องปรึกษาหาที่ปรึกษาใช่ไหมล่ะอย่างน้อยๆแกก็ต้องไปถามพลเอกประยุทธ์เหมือนกันแหละเพราะไปนั่งใกล้กันเป็นพี่เป็นน้องกันนะ
ไปเลยเลย
เลือกตั้งใหม่ดีกว่ายุบสภาเอาเสียงประชาชน ขึ้นมาใหม่ดีกว่า
ไม่คาดหวังอะไรเลยครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆพี่ไปน้องอยู่ มันก็เหมือนคนครอบครัวเดียวกัน มันก็โยงใยถ้าคุณแน่จริงแบบก็ประมาณว่า เลือกตั้งใหม่เลยอะไรใหม่เลย ถ้าคุณดีจริงเขาก็ต้องเอาคุณอยู่ แต่ถ้าคุณไม่มีประสิทธิภาพ ใครเขาก็จะเอาไว้ทำไมอะ
ไม่อะไรประเทศได้
เออ
ตัวแกเองก็ไม่ไหว เลือกตั้งใหม่รอลุงป้อมมาลุงป้อมจะยุบสภาไหม
<laughs>
เอาโหม คุมทหารอยู่
อืม
เข้าใจไหมนี่
ครับ
เขาก็ยังเข้าไปนั่งทำงานในสภาได้
ท่านรักษาการนายก
ไม่คาดหวังอะไรเลยครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆ พี่ไปน้องอยู่ มันก็เหมือนคนครอบครัวเดียวกัน มันก็โยงใยเป็นไปไม่ได้ที่ว่าพี่ พี่จะพูดไม่ได้ พี่ก็ต้องพูดได้ ก็โยงกันเหมือนเดิม ถ้าคุณแน่จริงแบบก็ประมาณว่า เลือกตั้งใหม่เลยอะไรใหม่เลย ถ้าคุณดีจริงเขาก็ต้องเอาคุณอยู่ แต่ถ้าคุณไม่มีประสิทธิภาพ ใครเขาก็จะเอาไว้ทำไมฮะ
แสดงว่าเอ่อเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เลย
แล้ว ไม่มีทางครับ จะมีทางอย่างเดียวก็คือ เลือกตั้งใหม่ ดูคนคนใหม่ จะมีอะไรที่ไม่ใหม่ เพราะประเทศไทย มันก็อย่างว่าเนาะมันเขาเรียกว่าประชาธิปไตยอยู่แล้วอะ ถ้ามันไม่ดีก็เป็นแบบทุกเที่ยว อย่างเหมือนการปฏิวัติมาอะไรอย่างนี้แหละ
ที่ตำแหน่งนะครับ เอามหาดไทย ใช่ไหมแกคุมมหาดไทยด้วยรองงบประมาณตุลานี่ไง
ใช่
งบประมาณแต่พูดถึงว่าพลเอกประวิตรแกก็ดีอยู่นะแต่พูดถึงว่า
โอ้
มันเหมือนว่าแกอายุมากแล้วแต่ทีนี้แกก็ต้องปรึกษาหาที่ปรึกษาใช่ไหมล่ะ แกต้องหาที่ปรึกษาต้องถามความคิดเห็นอย่างน้อยๆแกก็ต้องไปถาม พลเอกประยุทธ์เหมือนกันแหละเพราะไปนั่งใกล้กันเป็นพี่เป็นน้องกันน่ะ
อืม ครับ แล้วคิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมครับ
โอ้โห คง มันต้องรอดูอ่ะ เพราะว่า
อืม
งบประมาณมันก็จะออกมาเนี่ยตุลาใช่ไหมปีหกห้าเราก็ต้องรอดูว่า เศรษฐกิจมันจะเป็นยังไง อะไรยังไงแต่คนรากหญ้าเนี่ยไม่ไหวแล้วแต่แบบพวกผมเนี่ยก็ไม่ไหว
ถ้าถ้าเราอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงคือเรื่องอะไร
ใช่
เรื่องปากท้องไหมที่เป็น
เรื่องปากท้องเรื่องการทำมาหากินเนี่ยครับเรื่องการค้าการขายเศรษฐกิจมันไม่ดีเงินมันไม่สะพัดออกมา เศรษฐกิจมันเดินไม่ได้
ไปเลยเหรอครับ
เลือกตั้งใหม่ดีกว่ายุบสภา อะไรมันจะเกิดให้มันเกิดแบบนั้นดีกว่าเอาเสียงประชาชน ขึ้นมาใหม่ดีกว่า
อืมอยากได้
ผมว่านะ
อยากได้คนใหม่ ๆ มาเหรอครับ?
ครับ